เบิ่งหน่อไม้ก่อนนี่มีบ่จ๊ะ อ๋อมีอยู่พี่น้อง นี่เด้ นี่นี่ หน่อนี่ อืม นี่ค่ะพี่น้อง ได้สามหน่อแล้ว ทำผลกับผู้พานค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นเอาขนมปังให้ปลาเนาะค่ะ โอ้ มันแก้วมีหัวแล้วบอกคะ อ๋อ มันแก้วกันหลายค่ะพี่น้องค่ะ ปลามีปลาอย่างแน่เนอนจ้ะนี่
ปลาหลายอย่าง
ปลาร่วมเนาะค่ะ อืม ปลาพี่น้องปลาค่ะ คุณนะ อืมปลา ปลาอย่างเนาะอันนี้เนาะ ปลานิ่นบ่จ๊ะ ปลา พูดนะคะบ่อนี่ ปลาดปลา ลูกมันเนาะค่ะนี่มันเป็นหมื่นเป็นแสนพนบ่นี่
เป็นมือนี่
อืม ปลาแม่นปลานิ่นบ่จ๊ะ
ปลานิ่น
อืมปลานิ่นส่วนหลายเพิ่นว่า พูดนะพี่น้อง สี่บอค่ะมีสุบอค่ะ
ออกพรรษาเนี่ยตัวใหญ่ครับเนี่ย
ค่ะ ออกพรรษาตัวใหญ่ค่ะแมนแมนค่ะ
ที่ได้ขาย
ค่ะ อันสองบ่อของเทิงได้สัน มีปลาอยู่บ่จ๊ะอืม อันนี้มัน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 เฮ็ดซุ่มหยังคะอันนี้กบบ่ค่ะ ใส่กบโอ้กบ กบพี่น้องกบเห็นบ่กบ ค่ะลงลงไปบ่ <laughs> นี่ซูมได้อยู่ค่ะนะ กบอยู่กองโฟมนะคะพี่น้องค่ะพุ่นนะ อันนี้กบอันนั้นปลาเนาะค่ะ มีซีมีซีบอเนาะค่ะ ข้าวโพดก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ลมพัดเย็นว้อยๆค่ะ พี่น้องอ้ายปลาสะอ่อนเนาะค่ะ ยั่วยั่วอยู่ค่ะพี่น้องค่ะพุ่นนะ มันแก้วค่ะพี่น้อง อันอีสานต่างจังหวัดก็เอิ้นมันแก้วเนาะค่ะ อันคนเมืองกรุงก็เอิ้นมันเทศค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ข้าวโพดเนาะค่ะ ปลูก ปลูกสุย่างเลยค่ะ อันนั้นก็ อุ้ยอันซ่าน่ะของไผ่เนาะผุนบ่อพูนของไผ่คะ อ๋อของสาธารณะบ่ อ๋อบ่อสาธารณะค่ะพี่น้องพูนพูนนะ ผู้ใดมาตกก็ได้บ่ป่า อ๋อไผ่มาตกก็ได้ค่ะพี่น้องพูนนะ ทั้งพูน อันบ่อสาธารณะว่าซั่น ไผ่มาตกก็ได้ทั้งผลพี่น้อง อันนี้ก็สิอัน ซุ่มกบเพิ่นเนาะค่ะพูนนะ พี่น้องคะกบ ลงไปเบิ่งใกล้ๆก่อนเด้อค่ะเด้อ แบ่งแบ่งกันกินลูก ไหนคะลงไปไม่ได้ลูกกบ กบมันอยู่ใน ใน สีสีฟ้าฟ้านะลูก ไปดูปลา ปลาเยอะเลยปลา
อย่าวิ่งมาเรียน เรียปู่มาแล้วนั่น ยายปู่มาแล้ว นี่ไงอยู่บ้านนะไงเขาเดินไปดูดิ นี่ไงปู่เอามาจากตลาด
ภูภูเดินไม่ไหวแล้วภู <laughs> ภูจะมั่มแล้วภูเหมือนหมูเลยเหมือนหมูป่าเลยภู
มองไหนดี
ไม่มีที่บาง
อยากตกปลาดูบ้าง
สระธรรมศาสตร์ผู้ใดมาตกก็ได้ว่าซั่น
มาโต๊ะก็ได้เจ๊ นี่อยู่ สีฟ้า เดินลงไปเลยเจ้าของลงทางไหนได้ก็ลง เดินลงไปดีๆก้าวขาที ยิ่งลงไปบุญเอาขึ้นมาได้เด้อ
ปูตังกบ เออ
มันโตแล้วน่ะ เดี๋ยวเดินไปดูค่ะ
ไปดูสระ ขึ้นมาลูก เดินไปตรงโน้นไปดูสระ
แม่ทิวมันลึกนะค่ะ แม่ทิวมาดูลูกปลาเนี่ยแม่ทิวหน่อย ดูลูกปลาเนี่ย ปลาอะไรแม่ทิว โอ้หน่อไม้เอาที่กินลายอยู่ตัวเนี่ย
อันนี้
ไอ้ก้อยเนี่ย
นก จ๋า
ปล่อยซับเอา
ว่าได้ปล่อยมันขึ้นหลายอยู่แล้ว
ได้ได้โอ้โอ้
เอ้าเฮลโลแล้วฝรั่งวะ
ขนมปัง
ฉีกเป็นชิ้นๆให้มันน่ะ
อย่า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 ยืนริมๆนะขยับออกมาหน่อยเดี๋ยวดินมันพังลงลูก
ปลาเอาที่กินเยอะมากเลย
อืมปลาหลายขนาด
ปลานิ่มอย่างเดียวบ่เอาที่กิน
นิ่มกระเม็ด นิ่มเป็นรักกันเลย
อ๋อ
พี่น้อง คุณนะคะ
อ่อนหน่อไม้อยู่
อืม
หลายพวดเลยเอาที่กิน อ๋อเราจะกินหนึ่งสองสามสี่ ห้าอันนี้มันกำลังจะขึ้นอีกเนี่ย ต้องซัดออกซัดออกมันไม่เป็นกอใหญ่
อะไรนะ
เราให้เขาต่อพอ ตอนนี้เราไม่กินเลย
ระวังตกนะลูก
พี่ไม่เที่ยวทำไม
พี่พี่แมทธิวเอาอาหารให้ปลาลูก พี่พอใจมาแล้ว
นายมุกทำไม
แม่เดีย เงินกันโอ้ย ให้เรียวไปทั้งวันน้ำมันสะอาดเลย เนี่ยผมเปียกปากโอ้ยครับ
บรรยากาศค่ะบรรยากาศน้ำแรงเนาะค่ะตอนนี้ก็ หาโมง ที่สี่สิบห้าแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ห้าโมงสี่สิบห้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศจ้ะปะ พาพี่น้อง ไปฮักเอาหน่อไม้เนาะค่ะ ทางใดล่ะ ไปทางใดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ไปนี่เนาะค่ะ กระโดดขามเลยได้อพี่น้องเอ้ย กระโดดขามเลยเด้อ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ มาดามซูซี่กระโดดขามเลยพี่น้อง โอ้ย